มีวันนี้นะคะคุณครูมีตัวอย่างเพิ่มเติมนะคะ เรื่องเหตุการณ์ในอดีตนะคะ ที่ส่งผลถึงปัจจุบัน นะคะให้นักเรียนดูนะคะ อันนี้นักเรียนเห็นรูปภาพมาแรกไหมคะ นักเรียนเห็นรูปภาพมาแรกไหมคะรูปภาพอะไรเอ่ย รูปภาพอะไรคะ
รูปภาพ
เขากำลังทำอะไรเอ่ย ดูเรียนจากรูปภาพเนี่ยเขากำลังทำอะไรคะนักเรียน
ทำอะไรอยู่
ภาพนี้น่าจะเป็นสถานที่ที่ไหนคะ
สวนน้
ค่ะสวนน้ำสวนน้ำส่วนมากเราจะไปเล่นทั้งวันสวนน้ำส่วนมากจะตากแดดใช่ไหมคะ เล่นน้ำก็ตากแดดนะคะสนุกสนานเล่นน้ำสนุกพอวันรุ่งขึ้น นะคะตากแดดทั้งวันพอวันรุ่งขึ้นสีผิวของเรานะคะนักเรียน สีผิว จากขาวๆก็จะเริ่มจะไปคะมีสีน้ำตาล
ดำค่ะ
เคยเป็นอย่างนี้บ้างคะใครเคยประสบเหตุการณ์อย่างนี้บ้างคะยกมือให้คุณครูดูหน่อยค่ะ
เคยเจอค่ะขี่จักรยาน
เคยไปไหมเคยสวนน้ำนะคะ แล้วพอวันตากแดดมากๆตากแดดทั้งวันพอวันรุ่งขึ้นสีผิวเป็นไงคะนักเรียน
ดำ
สีดำคล้ำนะคะอาจจะเป็นออกเป็นสีน้ำตาลนะเนี่ยก็คือเหตุการณ์จากอะไรนะคะนักเรียนเมื่อวานนี้นะคะส่งผลถึงอะไร วันนี้นะคะส่งผลวันนี้ให้ทำไมคะ
แต่ค่อยแคปไม่ได้
ผิวสีเลยนะคะสีคล้ำขึ้นนี่คือเหตุการณ์เมื่อวานมาดูรูปต่อไปนะคะนักเรียนรูปต่อไป อันนี้รูปอะไรคะ
อบ
เด็กกำลังทำอะไรเอ่ย
อม
กำลังกินลูกอมค่ะ
เก่งนะคะอมลูกอมพอหลังจาก เราอมลูกอมเสร็จเราต้องทำอะไรคะ
ฟัน
ถ้าเราไม่แปรงฟันล่ะผลเป็นไง
ฟันเราก็จะหลอค่ะ
นี่คือผลนะคะนี่คือเหตุการณ์อ่ะถ้าเรา อมลูกอมปุ๊บรีบแปรงฟันผลต่อมาเราจะฟันไม่หลอแต่ถ้าเกิดเราไม่แปรงฟันผลมาคืออะไรคะ
เราฟันเราก็จะหลอค่ะ
ใครแปรงฟันทุกวันบ้างคะนักเรียน
หนูค่ะ
เก่งมากเลยแปรงฟันทุกวัน นะคะแปรงฟันทุกวันแปรงฟันวันละกี่ครั้งคะนักเรียน
สองครั้งค่ะ
วันละสอง
แปรงฟันละกี่ครั้งคะ
สองครั้งค่ะ
ชูมือค่ะจะได้รู้ว่าวันละกี่ครั้งชูมือสิคะแปรงฟันวันละกี่ครั้ง
ครู
สองครั้งค่ะ
เก่งมากค่ะวันละสองครั้ง ครั้งแรกตอนไหนคะเวลาแปรงฟันนี่
ตอนเช้าค่ะ
พูดไปเลย
เช้าก็คือกับก่อนนอนหรือ มีบางคนที่หลังจากรับประทานอาหารแล้วแปรงฟันเลยมีไหมคะ มีไหมคะ
มี
แต่ห้ามลืมแปรงฟันนะคะถ้าเราไปกิน ลูกอมมาหรือขนมหวานเนี่ยคือส่งผลแน่นอนถ้าเราไม่แปรงฟันเนี่ย ผลก็คือจะเป็นอย่างนี้นะคะนักเรียนถ้า นักเรียนไม่แปรงฟันก็คือ ฟันจะผุนะคะก็คือส่งผล
ฟันผุ ตอบ
ผุ
กับปัจจุบันนะคะ ต่อไปคุณครูขอ ถามว่า วันนี้ นะคะวันนี้มีเหตุการณ์อะไรที่ นักเรียนทำแล้ว นักเรียนได้ทำทุกวันและนักเรียนชื่นชอบบ้างเดี๋ยวคุณครูถาม
เป็นยังไง
คืออะไรนะ ธีรัตน์ขอถามธีรัตน์ก่อน หนูตอบคุณครูสิคะ วันนี้นักเรียนทำงานอะไรบ้าง นักเรียนทำแล้วมีความสุขวันนี้ นักเรียนทำวันนี้มีความสุขมีอะไรบ้างคะ นักเรียนยังนึกไม่เป็นไรค่ะคนอื่นตอบคุณครูสิคะ วันนี้นักเรียนตั้งแต่เช้ามาถึงตอนนี้นักเรียนทำแล้วมีความสุขมีอะไรบ้างคะ
มีความสุข
อันไหนสิ่งงานที่นักเรียนทำแล้วมีความสุขบอกคุณครูหน่อยสิคะ
อะไร คะครู ลูกค้า มีความสุขบอกครู
นักเรียนทำแล้วมีความสุข มีอะไรบ้างคะ
กินข้าววาดรูป
อะไรนะคะ
วาดรูป
วาดรูปนักเรียนวาดรูปแล้วมีความสุขแสดงว่านักเรียนชอบวาดรูปนักเรียนชอบวาดรูปประเภทไหนคะ
รอเพื่อนตอบเสร็จ
การ์ตูน
วาดรูปอะไรเอ่ย นักเรียนชอบวาดรูปอะไร รูปต้นไม้รูปสัตว์ รูปคน
หนูชอบวาดรูปคนค่ะ
ทำไมหนูชอบวาดรูปคนจ๊ะ
ตอบเหมือนเดิมปาก
เพราะว่าหนูวาดได้ค่ะ
อ๋อหนูวาดได้คนอื่นคุณครูขอถามคนอื่นบ้าง
ข้าวครับ
วันนี้นักเรียนทำอะไรแล้วมีความสุขมีอะไรอีก
กินข้าว
กินข้าวนักเรียนกินข้าวกับอะไรก็มีความ
เล่นกับน้องค่ะ
ครับด้วยเหรอ กินข้าวครับ
นักเรียนกินข้าวกับอะไรคะมีความสุข
กุ้งครับ
ข้าวผัดกุ้ง
ครับ
อ๋อ
ข้าวเป็น
นักเรียนชอบกินข้าวผัดกุ้งแล้วมีความสุข นักเรียนมีความสุขแล้วนักเรียนจะทำยังไงเดี๋ยวคุณครูถามต่อ ยิ้ม ดีใจ
มีความสุขยังไง
ยิ้มดีใจหรือว่า เฉยๆ
ดม
ยิ้ม
ก็มีความสุขนักเรียนทำยังไงนักเรียนมีความสุขนักเรียนทำไง
มีความสุข ครู หนูมีความสุขแล้วหนูเป็นยังไง
หนูทำไงหนูเป็นยังไง
ยิ้ม
ยิ้ม
ยิ้มอย่างมีความสุขนะคะ
บอกสิว่ายิ้มครับ
โบเนียม
ยิ้มอย่างมีความสุขคนอื่นค่ะนักเรียนคนอื่น สิ่งที่นักเรียนทำแล้วมีความสุขมีอะไรอีก สิ่งที่นักเรียนทำมีความสุขมีอะไรอีก
เล่นกับน้องค่ะ
นั่งกับน้องแล้วมีความสุข มีความสุขยังไงคะ มีความสุขยังไงคะนักเรียน
เล่นสนุกค่ะ
อ๋อเล่นอะไรกันเอ่ยเล่นอะไรกัน
เล่นขายของกันค่ะ
อ๋อหนูชอบเล่นขายของวันนี้เล่นขายของอะไรคะ วันนี้เล่นขายของอะไรกัน
เล่นแม่ค้าค่ะ
อ่าเล่นทุกวันไหมคะเนี่ยอันนี้เล่นไหมมีเวลาว่างแล้วเล่นทุกวันกันไหม
เล่นกับน้องค่ะ
หนูมีความสุขแล้วหนูทำยังไงหนูมีความสุขแล้วหนูทำยังไง
ยิ้มค่ะ
เก่งมากคนอื่นคนอื่นกิจกรรมที่มีความสุข
หนูเล่นกับพี่ค่ะ
ที่ทำแล้วมีความสุข หนูเล่นกับพี่หนูเล่นอะไรเอ่ย
เล่นวิ่งไล่จับเล่นไล่ตามค่ะ
วิ่งเล่นจับวิ่งไล่ตามหนูชอบวิ่งใช่ไหมคะหนูชอบวิ่งใช่ไหม
ใช่ แล้วหนูก็ขี่จักรยานเล่นกับพี่ด้วยค่ะ
อ๋อขี่จักรยานเล่นกับพี่ด้วย
หนูมีพี่สามคนค่ะ
อ่า จ้า ขี่จักรยานวิ่งเล่นตอนเย็นใช่ไหมคะนักเรียน
หนูเล่นกับพี่ตอนเย็นค่ะ
เอาเล่นกับพี่ตอนเย็นโอเคค่ะ คนอื่นค่ะถ้ามีความสุขนักเรียนทำไงคะเวลานักเรียนมีความสุข นักเรียนทำอะไรยิ้มยิ้มอย่างมีความสุข คนอื่นค่ะคนอื่นค่ะนักเรียนคนอื่นค่ะ มาทำกิจกรรมกันแล้วมีความสุขอีก
หัวเราะค่ะ
หนูหัวเราะหัวเราะจากเรื่องอะไรเอ่ยหนูหัวเราะจากเรื่องอะไร หัวเราะจากเรื่องอะไร
น้องพูดตลก
อ๋อน้องพูดตลกเลยหนูหัวเราะเลยมีความสุขหนูมีความสุข มีความสุขนะคะ มีความสุขพยายามหากิจกรรมอะไรก็ได้นะคะที่นักเรียนชื่นชอบแล้วทำตัวให้มีความสุขทุกวันนะคะ การบ้านนะคะคนไหนที่มีงานที่ยังไม่เสร็จของเมื่อวานมีบ้างไหมคะ หรือจะสอบถามคุณครู งานตรงไหนวิชาภาษาไทย สอบถามคุณครูได้เลยค่ะ มีอะไรจะสอบถามคุณครูไหมคะนักเรียน เรื่องวิชาภาษาไทยคณิตศาสตร์ การงานสังคมอะค่ะ มีปัญหาอะไรตรงไหนจะถามคุณครูไหมคะ
ไม่มี
ไม่มีค่ะหนูแล้วคนอื่นล่ะคะคนอื่นมีปัญหาอะไรไหม จะสอบถาม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีค่ะ
คนอื่นล่ะคะมีปัญหาไหมคะ คนอื่นมีปัญหาไหมมีอะไรปัญหาหรือเรื่องอะไรที่จะสอบถามคุณครูไหมคะ
ไม่มีครับ
ไม่มี
ไม่มีค่ะ
งั้น ว่าไงคะ ว่าไงคะนักเรียน นักเรียนปรบมือ5 ครั้ง
ตบมือค่ะ
ปรบมือ 5 ครั้ง ปรบมือ5 ครั้งแล้วก็ยิ้ม ปรบมือ5 ครั้งแล้วก็ยิ้มยิ้มลองยิ้มสิคะ
ยิ้ม
ลองยิ้มสิ ยิ้ม ยิ้มสวยนักเรียนยิ้มสวยมากเลย
มีฟันหล่อไม่ได้
ยิ้มสวยมากเดี๋ยวคุณครูมีกิจกรรมให้นักเรียนทดสอบนิดนึงนะคะ จับหูค่ะนักเรียนจับหูค่ะ
กับโหที่ครู
ไหนหูอยู่ไหนเอ่ยหูอยู่ไหน จับหูจับคิ้ว คิ้วอยู่ไหนคิ้ว จับคิ้วจับจมูก จมูกอยู่ไหน
จับเลยทีนี้
จมูกจับปาก ปากอยู่ไหนเอ่ยจับปาก จับไหล่นักเรียนรู้จักไหล่ไหมคะไหล่จับมือจับมือตัวเองนะคะจับมือตัวเอง จับหู
อ๋อแค่แบบ
จับหู จับมือ จับมือจับไหล่ จับไหล่ จับมือจับหูจับไหล่ ทำไหมคะนักเรียนจับมือจับหูจับไหล่
จับมือ
ลองสิคะ
ข้างบน
หู
จับหูจับไหล่ จับผม จับผม
ผม
จับผม จับมือจับหูจับไหล่จับผม ทันไหมเอ่ย ทำเท่าที่นักเรียนทำได้นะคะทำเสร็จแล้วนักเรียนยิ้มค่ะทำเสร็จแล้วนักเรียนยิ้ม ยิ้มปรบมือ5 ครั้ง
มือ
ปรบมือ5 ครั้ง
สี่ห้า
แล้วเดี๋ยวคุณครูทดสอบอีกรอบนะคะ จับมือจับหูจับไหล่
มือจับหูจับไหล่
ปรบมือ5 ครั้ง จับผมจับหูจับไหล่ ปรบมือ5 ครั้ง แล้วก็ยิ้ม คราวนี้นักเรียนทำเองค่ะ เดี๋ยว
นายทำ
นักเรียนทำเองนะคะ จับมือ จับมือ จับหู
จับผม
จับไหล่
จับไหล่
จับผม
จับผม
อ้าวปอ
ขั้นตอนต่อไปทำอะไรขั้นตอนต่อไปทำอะไรคะนักเรียน ขั้นตอนต่อไป
ปอ
ขั้นตอนต่อไปทำอะไร
บังอาจ
ขั้นตอนต่อไปทำอะไร
มือจับ หู จับไหล่จับผม
จับมือจับผมจับไหล่
แล้วก็จับ
จับมือจับผมจับไหล่ แล้วทำอะไรอีก
ไม่ใหญ่พูดหนู
จับมือจับผมจับไหล่ทำอะไรอีก
จับไหล่
ปรบมือปรบมือเท่าไหร่คะ5 ครั้ง
ตบมือห้าครั้ง
5 ครั้งเก่งมากค่ะนักเรียนเก่งทุกคนเลย และนักเรียนชูมือ2 มือนะคะนิ้วมือ ชูนิ้วโป้ยกขึ้นนะคะแล้วพูดคำว่าเยี่ยม
เยี่ยม
เยี่ยม
พูดคำว่าเยี่ยม
เยี่ยม
เก่งมากเลยค่ะนักเรียน นะคะ นักเรียนอ่ะมีความตั้งใจนะคะนักเรียน สนใจนะคะ แล้วร่วมกิจกรรมได้ดีมากคุณครูขอขอบคุณนักเรียนนะคะที่ให้ความร่วมมือและสนใจในการเข้าร่วมกิจกรรมนะคะ
ครับ
คุณครูก็ จะขอพบกับนักเรียนแค่วันนี้นะคะ วันนี้นะคะในเวลาแค่นี้นะคะเดี๋ยวนักเรียนจะได้พักผ่อนหรือทำงานของวิชาต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะนักเรียนที่ให้ความร่วมมือและผู้ปกครองด้วยนะคะ ขอบคุณผู้ปกครองด้วยค่ะที่
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ค่ะ
ให้ความร่วมมือค่ะ
พูดด้วยลูก
สวัสดีค่ะนักเรียน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะนักเรียน